ายไปอีน้อยเมื่อปีใหม่
โอ้ยทำไมบ่ให้นั่งอีบังค่ะบังไปมันอยู่สุดโค้งไปไปแล้วไปถึงไปเด็ก
หนาไม่ใช่ที่มึงไฟแห้งหลาย
นางสั้นของเขาผมได้ตำมันน่ะ ตำ กาบผักสู้
แม่มึงความนางโลกเนาะ อืมกินเลย อืมมาเกินหลับทับ
บอกก็ดีแต่เกิด นักกินไหมมันตื่นบ่
กินเด็กกินหัวคันกับไม่เจอมันบอก
ไม่อยากไม่กิน
อืมที่มันก็ว่าจะช่วยกระยานะ น่าเป็นกระยา มันไม่ตื่นหรอก
ไปแจ้งเราสมองกิน
ไม่อยากไม่กิน
ไปซองมึงเบิ้งแมนอยู่บ่
ไม่ว่า
ฟังเสียงลูก
มันตื่นเสียงมัน ไปซองมึงเบิ้งหรอก
ฟังเสียงลูก
มันกินเบิดแต่ไหนบอกคนดอก
คอยเด้อลูกคอยเด้อ
มันมาสาหลาย แม่นอีดี
นี่ดี
เอิ้นเบิ้งแม่นอยู่บ่
ซ้ำนี่ก็ไม่แห้งเลยนะทำสองปีนี่ไม่แห้งเลย คอยทำได้เพิ่นรับ
บ่แม่นดี
มันมาของเราขึ้นหาใครเป็นคือบอกคือใครเนี่ย คือบอกใคร
อยู่หนาใครบ่ทันได้ตัดผมมันจะได้
เออนี่มันตื่นในนอนแล้วมันหมาค่ะ
มาเข้ามา
อีลาแม่ให้น้องกินแล้วหนูข้างหลังเมื่อไรหัน
เรียกสวยเลย สวยกันมา
ไม่เห็นมาขอของกันเห็นมาขอ โอ้มันบอกกินตีน
น่าบัว อย่า
ตีนมาให้น้อง นี่แหละ ยุบมีดูคนให้น้องเลยลูก
มันก็มาดังไก่แล้วมันเคยไหมหมอ
เคยใหม่
ถอยมาสิ
เคยใหม่เคยเก่า
ถอยมาสิจ้ะ
อ้าว
มันกินข้าวอิ่มมันก็บ่อยากปานใดดีค่ะเจ้าบ่ทันกินข้าว แซ่บบ่ลูก น้อยได้เป็นน้อยได้เป็นนี่เขาบอกว่ามารอสองสามหมื่นแล้วแม่งนุ้ยหายผ่านมา
นั่งลงลูกนั่งลงเลยเด้อ
ลงไปซื้อไปเลือกมาจะ
แม่แม่
ลงมาซื้อหัวเทียตู้เย็นมา
แม่ แม่
อ๋อ
มึงนี่
คอยเลี้ยงตัวนั้นเลยสิตายเลยนะ เนี่ยมันไม่เงินใส่น้ำยามันเมื่อตั้งแต่เดือนเจ็ดเดือนแปดคน
มันตายแล้ว
มีดอกไฟตายลงสู่หัวเทีย
จังไรจะสิจักว่าบ่ตายอย่างว่ามันเหิงแหละจะบ่ได้ใส่มันสิเสื่อม
มันก็
ใส่เราใส่ร้ายปานไหนไม่เพียงบอกว่าหันว่าเจ็ดหกเจ็ดแสน
เมื่อจำอยู่ปราสาทโอ้ย
แม่จะมองกี้ของตายนี่
โอ้โห
ก็แม่นแต่ว่า
โอ้โหมาสื่อแพทย์พวกหนา
บ่มีหอดโคตรมาขี่รถกาในตน
พอเห็น ทุกโคมาบอกขอยป่อนไข่หน่อยหันมาส่งแม่ทงสอนมาส่งแม่ทงมาส่ง
ผมไม่โทรมาเลยนะ
ผมมาทะเลโผล่ตาย
อืม
โอ้ยมันกูแต่ไหน
เดี๋ยวนะ เอ้ย
แม่แม่ อืมตีมันลูก
บ่อยากกินปลา
ได้ไหม
จะมาสิอย่างฉันนะเพราะมันหมักกับหมากับแม่
ผู้แอบมันหมักบ่แอบมันหมักแอบมันยาก ของคู่มือมันบ่ปลอดภัย
มันอยากอีกปะเลย นี่ปลาใหญ่
เนี่ยดิหนังกับบ่ยานคือกันแต่
แล้วเลี้ยงลูกไผหนอแล้วเลี้ยงหลานนี่
แต่เป็นบ่ดีนะ
ดูมันไปนะ
เขาหมักทุกโคหมอโอ้ย
อืม
บ่ว่าแม่นดอก
อืมอันนี้พัสลัดมันนี่รับแพงอยู่
แม่รับรับไปอยู่รับผลเพื่อนมัน
อืมนี่มือใช่แมวเปาะมาที่เลยเขาสั่ง
ลูกกับแม่ปอ
ซื้อสวนเด้อ
เออคุณอยากบอก
เอาผู้ชายไหน เออว่าผู้ชาย
อืม
เออแต่ว่า
คือสองคนผลว่าหลานหันหรือเปล่า
แม่เหียนละสอน
ทั้งสองคนก็อยู่บนทุกโคคือ
อันนั้น มาแซ่หัดอีแม่ว่ามันสิบ่เมื่อนะแม่
เขาอยู่บนทุกโค มันไปโรงเรียนเลยจันทร์คุมือ
ให้อายเมื่อผู้เดียวผู้เดียวสอนยำ
บางราย
บางเอาเราเมื่อเสะ
เนื้อบางราย
บางเอาเราเมื่อเสะเราบ่สบายแค่เข้ามาโรงพยาบาลอยู่นี่
โอ้โห
อีแม่ปอมมันสิบ่เมื่อเสะ
ถ้าเอารถทั้งหมอหมอไป
เออ
มันจะสองบ่หรือว่า
บ่แมน
ผู้เดียวสอนนะว่า มึงให้แต่เมื่อหัน เรียกลูกเรียกเต้าก็ไม่แต่เล่าหายอายเมื่อหัน
แล้วคุณใส่
เนี่ย ถึงเนี่ยแพ้ทายแข่งทายของมันสิจ้าเพชรบ่ แต่ว่าหายแดนมันกดจนบ้าเขาสิออก
ท่านแบบสั่นสิมันมันลงมาก่อน กูเจ้าว่าแม่เป็นน่ะมันลงมาเขาสั่ง เพราะมันบ่ได้อยู่นี่แล้วอีแม่ค่ะ
เอาโทรศัพท์แม่บัดค่ะ
มันเลิกกัน
เราคิดว่ามันยังอยู่พุ่นน่ะจี
บ่ฮู้บ่ฮู้บ่ฮู้
มีเครื่องลงแล้วหนูมันก็ไปซื้อเอาหนาตีเออ
ที่เจ้าฟ้า
ก็คิดว่า
ซ้อนมา
ก็คิดว่ามันยังอยู่พุ่นบ่ทันลงมา
มันมาแต่หึง มันมาแต่หึงอะไรเนี่ยก่อนเห็น
แม่นใช่ไหม
โอ้
จะไม่เห็นไทยเห็นหน้ายังไงวะเขาลงน้ำ
จะแล้ว
เฮ้ยทางมันเห็นหน้าให้อยู่หน้าเนาะเขาไม่ใส่กระบุกเพื่อเขาขอมาสืบกลางหมายเขาขอได้เลย
ก็คือว่ามันยังอยู่ไทยอยู่กับหันแล้วข้อยก็บ่จัก
มันไม่เมียบอกเออเนาะ
เมียมาโกยเห็นแล้ว
อืม
อืมเนี่ยบอกว่า ผักร้อนไทยฮะ
นี่แบบกัน
มันสื่อได้มันสื่อได้มันขอได้เลยอยู่เพราะว่า มึงมาอยู่บ้านมาที่มีแม่อยู่คนเดียวมันยังไง
นี่นี่เด้อมือพายเอาใส่เนี่ย อืมใส่แต่ผ้าเอาแบบมันอ่อน
มันให้รถที่สุด แม่นบ่เราสอนปีกายตอนวันได้ไปเก็บขี้กุ้งเด้เขาสิกุ้มแล้วหั่นเด้
เออเขาเครื่องเขาว่า
อืม
เขาคือเห็นแต่ละแล้วซ้อนแล้วเขาจะคมคืนเรา
น้ำครึ่งหนองนี่เด้อ
อ๋อต้องถึง
เว้ยมันมาจับบากูยังโยให้มึงเฮ็ดเบิ่งแล้วบ่าคันมันเฮ็ดกูนี่แล้วบ่าผาในมึงแล้วกูสิฟันมันนะบ่า
มาพี่ลูก มา ไป นี่
ไปเรื่อยใหม่ให้มันกับลูกอีจานให้มันเมาเหลาแน่ปากมันแต่เหลา ถามนักคักแล้วมาสู่มังโม่นั่น ถ้ามีแผ่นอีพ่อนซ้อน มึงจักบ่ผัวกูพ่อบ้านแสงบ่จักพ่อบ้านบ่จักพ่อบ้านแสงบ้านแสงมันว่ะ
คือบ่ขึ้นเว้ย
น้ำหนามัน
อาจารย์เลย ยาจะเห็นบ่ขึ้นแห้ง
มาเฮ็ดให้น้องมึงในที่สปะหั่น
เอาถ้าไปทองถ้าไปทอง
พวกกี้เสียหลายบ่ปีหนึ่ง
มันก็เสียแต่เฮิงเลยพวกผี
สองปี
มาขอบก็บนพูดกันเลยนะรักคือเขา
ถอนพ่อค้ามาแล้วเนาะ
อืม
ได้เดียวก็ซื้อสักพักเลย
โอ้ยแต่เขาออกไปเฮ็ดอันนั้นผมซะสั่ง พอขันหันห้องออกไปเฮ็ดสวนบิ๊กกับแม่บ้านผม
อืม
พวกกี้เสียหนึ่งมันเดือนหาบ่
ปัญญาแกสองลูก
ฝนตกแห้งๆส่งมาเสียหะจันโตบ่ทันได้เสีย
ไปแล้วค่ะ
อันหนามาใส่แม่ฝาตั้งออกอันหนามาใส่มันแข็ง
นี่คือแผ่นดินไทยหาไม่ยาร้ายแต่เถอะ
เขาว่าก็เห็นแสงอยู่ของการมาแม่นบ่
แม่นแต่แบบ
แล้ว
แม่ความเจ้าอยากมึงมาบอกฟัง
อยู่ของการบ้าน
ไม่ดอนกับแนวไหนเนี่ยมันสัตว์มันมาบริสุทธิ์สัง
เอาหนามนี่ว่าใส่เลย
ที่มันอินมันอัพสักเอาแต่
เบอร์สิมาบอก มือหนักหัน
เขาว่าของพระวัดแสง
หมอ
เอามาฟัง
ก็บอกไปเลยแล้วลูก
เว้าจังไดเขาฮู้กันเบิดที่แม่ป่าแม่แปมแฮงเว้าบักล่างๆซะ
บอก
ประมาณแปดเก้าโมง
บ่ของพระ
กูบอกแล้วมึงยังบ่เสือให้บ่
บ่ของพระวัดแสงกับของพระโอษฐ์นี่แหละ
อืม
เพราะว่ากันที่สวัสดิ์นะ
เออ
กี่หน่อยเนี่ยเห็นเป็นโต
ไปเหียนมาเฮ็ดหยังเนาะ
ดู
เนี่ย
ดูไอ้แหล
ผู้หญิงผู้หญิง
เออเขาว่าคนนี้
ด้วยแหละ
ดูไอ้แหลมันก็เห็นมันจะหายแดงไป
ผู้
โอ้มัก
หามัน
หญิงบ่
นาวแต่
เออตอนนั้นหันผู้หญิง
เมื่อกี้หน่อยมันเห็นหันอยู่บอนมันไปเยื่องหันก้มหน้าออกแสงอยู่หัวหัวยองยอง
มันเป็นผู้หญิง
บัด
ก้มก้มหน้าออกแสงได้ย่างกายมันไปเยื่องเขียดออกแสงเลย
ห้ามแหลจะมีเลยมันจะเห็น
นี่นะมัน เอาอีแกมันเอาหลายอีแกมีของแต่ปฏิสามารถมารักษาแม่ไม่ได้
คนบ้านเฮานี่บ่
มาคันบ่บ้านเพิ่นสิมาอะไรอันอยู่บ้าน
ฮักบักกี้หน่อยไปหันแถวหน้าพองวนพูดมันเห็น
พวกบัก พวกบัก บักโอบักเอมันหูบ่ติ
อืม
เอื้อปามและแฮงเบาดังบ่ดัง
นี่เลยพวกมูนี่อีแกอีเกินมันก็จากเว้ยเขาบ่ได้บอกฟังมันคือไร แต่เขาบอก
บ่พอบ้านแสงกับพอโอดนี่ล่ะสองคน
เป็นปริศนาก่อน
โหอันตรายเนาะ มีแสงกันนะของ
เป็นของผู้ใหญ่เนาะแล้วก็ไปเฮียน
อีอันนั้น อีมวยเห็นหันมาอยู่ หลังบะอยู่ขี้สีดพอย่างโอด
อืม
กลมเรียกขี้สีดอยู่ว่าซะ
ผู้ชายบ่
ผู้หญิงค่ะ
แม่ว่าเขาเอานี้คันว่าผู้หญิงหรือว่ามันเอาหนามาออกบ่ได้ว่ามีผู้หญิงต่างหากบ่
ว่าคันมันท้อง
จักเห
ไอ้มีไอ้มีว่าไอ้มีว่าหรือว่าผู้บ้านแสงเอามาฟังว่าไปหาขุดเบิ่งบ่ซั่นนะ
แท้งเอาหนามออกเลย เอาหนาพื้นออกก็ไม่
บ้ามันสิเอาหนาผู้อื่นมาออกบ่วะ
ออกคือกัน
บอกว่าออกหากินกลางคืนจังซี่นี่
จังแหละ
คันว่าไปเขาคนเอาหนาผู้อื่นมาออกอีหลีไหล
บ่บ่บ่ทันเห็นแบบออกปากว่าเขาไผ
มันแม่จังว่า
มีแต่แบบมับแบบมับอะ
อยู่หัวหน้าอันบักทักมันว่าไปใส่เบ็ดกบมันเห็นนั่งกินกบอยู่
อืม
โพกนั้นมันเป็นยังไง
เป็นตัวคนอยู่ว่ะ
มันเป็นหวานได้ เจ้าของผู้เลี้ยงโบราณ
เออโพกมันเป็นโพก
บ่อ่านหน่อยแล้วว่า อ่านหน่อยเป็นบางหันว่ามาบ้านขับเปาะขับปั่นนี่เขาบอกเบิดว่า บ่บ้านแสงแล้วว่าซั่นระวังโลดว่าซั่น
อืม
เวลาเจ็บเป็นครั้งก็สิอยากไปหาเราว่าซั่นนะ
ก็ได้เนาะ
ไปกินไปกวานเราว่าซั่นนะ
อืม
อ่านหน่อยเป็นก็ไปหาแสงบ่จันได้แต่กลางคืนนะ
เฉพาะเขาบ่อยากไปหานั่นหรอ
ไปเฮ็ดจอกเลยอะ
ข้อยก็ยังบ่จักหาอ่านหน่อยบ่เว้าข้อยก็บ่จัก
อยากกินน้ำมันจะได้อยากกินน้ำมันจะได้
ก็กวดไว้นอกแต่เอามา
ว่าพอว่า
มันได้พวก คอยไปนั่งหาไอ้แกเขาก็เว้ามีบาปริศนาไอ้แต่ผู้นั้นผู้นี้เขาก็จ้ากันเองดอกเขาก็นั่งฟังซื่อ
จะกินน้ำบ่
ผู้ใหญ่ไปเฮ็ดของ
เพื่อนยังว่าคนมักซื้อบ่จักเด้
เด่นแห้งว่าน่ะ
ๆเออเป็นมดเป็นหมอไอ้ซัง
น่ะเมื่อไหร่มัน
ไปขีดไปเขืออีซังได้แล้วบางเทื่อเฮาเฮ็ดบ่ได้ปฏิบัติบ่ได้เอาของเขาโต
ขีดท้องเขาโต
อืม
ช้าบ่ได้เนาะ
อืม
โหติหน้าเดือมเลย
พวกนี้นี่ นี่นี่
สมมุติว่า
ติดพงวนแล้วก็ไปหาผู้สาว
อืม
อ่าจะเฮียนของ
อันเนี้ยตัวนั้นแต่มันคิด
พวกมันกะ ตัวที่ออกแสงเนาะ
พวกมันมันก็ผมปูดตัว
อืมอืมอืม
พวกมันผมปูดบ่
อืม
ลากใส่อยู่ด้วย
ไปได้พัน เนี่ยคนเงยแห้งได้เห็นบ่
บ่
สั่ง
อยู่เฮือนแม่ป่ามันแฮงเว้าแต่เรื่องผู้บ้านแสง
แล้วแล้ว
เว้าเด้ออยู่
เป็นหยังเนาะ
โอ้สอนก็ปากโป้เขาบ่สนดอก
เว้าบักแห้งๆซะแบบบ่ย้านไผ
ถ้าได้ยินแล้วสิบ่เครียดบ่
ก็สิมีสอบอยู่หั่นแหละสิว่าบ่ได้ยิน
หน่อยอาภาเพิ่นเต้ประกาศบ่อึด
แต่สิว่าเขาสิบ่ได้ยิน อย่ามาอยู่ทุกมื้อมาเฮ็ดเวียก
ผักขาวตอนนั้นผักเคีย